สวัสดีค่ะบิวมาแล้วค่ะทุกคนเจอกับบิวที่เดิมค่ะช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยนะคะแต่ก่อนอื่นเลยค่ะใครยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะฮานอยค่ะฮานอยวันที่หนึ่งเดือนธันวาค่ะขยี้กันไปเลยนะคะสี่และเจ็ดนะ สี่และเจ็ดนะคะทุกคนเจาะค่ะสี่เจ็ด เจ็ดหนึ่ง สี่เก้า สี่สอง เจ็ดศูนย์และสี่แปดค่ะส่วนสามตัวค่ะเจ็ดสี่หนึ่งและเจ็ดแปดเก้าค่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสองตัวนะ สี่เจ็ด เจ็ดหนึ่ง สี่เก้า สี่สอง เจ็ดศูนย์และสี่แปดค่ะส่วนสามตัวค่ะเจาะกันไปเลยค่ะเจ็ดสี่หนึ่งและเจ็ดแปดเก้านะคะ แนวทางที่บิวให้ไปค่ะบิวจะเอาสองตัวที่บิวให้ไปวิ่งลู่สิบเก้าประตูบนล่างนะคะแต่ถ้าหากใครตามบิวไม่ทันเจอกันได้ที่ใน ไลน์ แอดรวยแปด วี ไอ พี ค่ะหรือคลิกลิงก์ด้านล่างบิวให้แนวทางล่วงหน้าหลายชั่วโมงค่ะดวงดีรับทรัพย์นะทุกคน